กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเกม Core keeper ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีหาไอเทมชิ้นนี้ครับ เปลือกหอยทะเลครับใน map ของไบโอมทะเลนั่นเองครับ โดยเปลือกหอยทะเลเนี่ยฮะเอาไว้ craft เครื่องสแกนบอสโบโลทอนครับผมเป็นบอสปลาหมึกคราเคนตัวใหม่นะครับผมที่เข้ามาใน patch ของไบโอมทะเลอันนี้ฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปหาตัวบอสเจอได้นะครับเราต้องรวบรวมอันนี้นะครับทั้งหมดสิบห้าอันเปลือกหอยทะเลเนี่ยแล้วไป craft กับคุณ NPC โฮโลแกรมครับผมเพื่อที่เราจะเอาเครื่องสแกนนะไปสแกนหาบอสแต่ก่อนเราจะไปสแกนหาบอสเนี่ยเราต้องรวบรวมก่อนนะครับผมผมก็จะมีเทคนิคเล็กน้อยๆในการหานี้นะครับผมซึ่งไอเปลือกหอยทะเลเนี่ยที่มันก็จะ drop จากพวก monster ใน map ด้วยแต่ว่ามันค่อนข้าง rate drop กากมากๆนะฮะก็เดี๋ยวเรามาบอกกันว่ามันหาจากไหนนะครับผม โดยเทคนิคของผมนะฮะก็คือให้เราหาตามริมชายหาดนะครับผมที่แบบว่ามีเปลือกหอยรอบๆแบบนี้นะฮะเป็นแบบลอยๆอย่างเงี้ยซึ่งไอเปลือกหอยเนี่ยมันก็คือ ไออันอันใหญ่เนี่ยฮะถ้าเราเอาเสียมนะครับผมหรือพลั่วเนี่ยมาขุดตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะกดทีหนึ่งปุ๊บเราจะได้เปลือกหอยทะเลเข้าไปในตัวเลยนะครับผมนี่ฮะซึ่งไอเกาะตรงนี้นะฮะมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งไอเกาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกาะแบบเกาะสำหรับเปลือกหอยเลยจะเห็นได้ว่าถ้าดูตาม map เนี่ยจะเห็นว่ามีแบบเป็นพวกรากไม้เยอะๆนะถ้าใครเจอแบบตาม map อย่างเงี้ยก็ให้มาเก็บเปลือกหอยได้ที่นี่เลยนะครับผมซึ่งแบบมีเยอะมากนะแบบอันนี้ก็ได้ครับผมอันนี้ก็ได้เงี้ยฮะ อันนี้เลยครับผมแล้วก็มีวิธีหานี่ด้วยฮะถ้าเกิดแบบว่าคุณเล่นๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณแบบเห็นว่าที่พื้นนะครับมีรูปกากบาทเหมือนแบบว่าโดนขุดมาหนึ่งทีแต่ว่าคุณไม่ได้เป็นคนขุดเนี่ยให้เราขุดเข้าไปครับผมคุณจะได้ของมีค่ามาครับผมอันนี้เป็นคริสตัลฟองสบู่นะซึ่งแต่ละที่มันก็จะแบบแยกกันไปนะแบบว่ามีหลายที่มากนะฮะเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ให้ดูอีกอันนะฮะ เป็นแบบเป็นเหมือนสมบัตินะครับที่ซ่อนอยู่ในทรายของแมปนี้นะฮะ อันนี้ก็ได้เป็นฟอสซิลปลานะครับผม มีตรงนู้นอีกจุดนะฮะเดี๋ยวเราไปขุดดูนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะ จะประมาณนี้อึ๊บอันนี้ก็เป็นฟอสซิลปลาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการหาของมีค่าแล้วก็ เปลือกหอยทะเลนะครับผมซึ่งแบบว่าต้องรีบมาหาแล้วก็รีบไปปราบบอสกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสแกนบอสให้ดูกันดีกว่าครับผมว่า craft ยังไงแล้วก็สแกนยังไงเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็วาร์ปกลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมา craft ที่สแกนกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งที่สแกนก็จะอยู่ที่ NPC ตัวนี้เลยฮะตัวที่เราได้จากการปราบบอสตัวที่สามนะตอนนี้เขาได้อัปเดตมีแบบเครื่องสแกนเพิ่มขึ้นอีกสามอันเลยนะฮะเป็นเครื่องสแกน ไอวี่สลามพิษด้วยนะที่เราหากันแทบตายนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องสแกนบอสใหม่นะครับสแกนโอโมรอสนะครับผมยักษ์แห่งท้องทะเลนะแล้วก็มีจะมีสลามฟ้าด้วยนะครับเป็นสลามใต้สมุทรอันนี้ก็จะเป็นบอสใหม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาสแกนนี้ให้ดูกันเลยนะครับผมพอเรารวบรวมเปลือกหอยมาแล้วเนี่ยก็ไปเอาอัญมณีโบราณมาอีกสิบชิ้นส่วนจักรกลอีกสิบนะครับผมแล้วก็ craft ได้เลยครับผมนี่ฮะก็จะได้แล้ว แล้วเราก็มากดตรงนี้เลยฮะเป็นการแบบว่าสแกนนะครับผม เมียว โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้บอสโอโมลอสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของ map กันดีกว่านะครับผม โอเคฮะนี่ฮะมันอยู่ตรงส่วนของตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องขับเรือไปตามหาแล้วก็ปราบมันนะครับผมสำหรับวิธีหาเปลือกหอยแล้วก็ของมีค่าต่างๆนะครับผมใน map วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ